ค่ะสวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนทุกคนนะคะวิดีโอนี้จะเป็นวิดีโอที่สาธิตการกรอกแบบฟอร์มการเยี่ยมบ้านออนไลน์นะคะเริ่มแรกเมื่อเปิดหน้าเอกสารขึ้นมานะคะก็จะเจอหน้านี้นะคะซึ่งมีทั้งหมด3หน้าด้วยกันนะคะ ก็กรอกทุกรายละเอียดแบบนี้เลยนะคะเริ่มแรกเนาะชื่อสกุลของนักเรียนนะคะ ชื่อสกุลของนักเรียนคืออะไรก็เขียนคำนำหน้าชื่อด้วยเด็กชายเด็กหญิงอะไรนะคะชื่อเล่นอายุกี่ปีส่วนใหญ่ก็จะอยู่ที่11ถึง12เนาะบางคนก็ย่าง13นะคะ วันเดือนปีเกิดวันเดือนแล้วก็ปีนะคะกรอกมาให้เรียบร้อยเบอร์โทรศัพท์ด้วยค่ะ ต่อไปการเข้าถึงอินเทอร์เน็ตนะคะเข้าได้หรือไม่ได้นะคะก็กดติ๊กได้นะคะ กดแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต่อไปข้อมูลบิดามารดาค่ะตรงนี้จะขอแนะนำในส่วนของอาชีพนะคะอาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรหรือว่ารับจ้างหรือพนักงานบริษัท ก็กรอกมาให้เรียบร้อยค่ะรายได้ตรงนี้ขอเป็นรายเดือนนะคะต่อเดือนประมาณเท่าไหร่นะคะเบอร์โทรศัพท์มารดาเช่นเดียวกันนะคะต่อมาค่ะ ลักษณะบ้านนักเรียนนะคะเป็นอย่างไรเป็นบ้านของตนเองไหมหรือเป็นบ้านเช่านะคะ หรือว่าอาศัยอยู่กับ ผู้อื่นนะคะ ติ๊กมาให้เรียบร้อยจำนวนสมาชิกในบ้านรวมทั้งตัวนักเรียนด้วยมีทั้งหมดกี่คนกรอกจำนวนลงไปเลยนะคะ ดูต่อนะคะ ทีนี้ในกรณีที่นักเรียนไม่ได้อยู่กับบิดามารดานะคะต้องกรอกตรงนี้ค่ะตรงข้อมูลผู้ปกครองนะคะอาจจะอยู่กับคุณตาคุณยายก็กรอกนะคะความสัมพันธ์เป็นอย่างไรก็เข้าไปเลือกนะคะอาจจะเป็นคุณย่าอะไรแบบนี้นะคะ จากนั้นเบอร์โทรศัพท์อย่าลืมนะคะที่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ ตำบลอะไรนะคะอำเภอ รหัสไปรษณีย์อะไรนะคะเอามาให้เรียบร้อยระยะทางจากบ้านมาโรงเรียนค่ะก็จะมีระยะให้เลือก อย่างเช่นบางคนไม่ห่างมากอาจจะแบบ400เมตร500เมตรนะคะก็ติ๊กตรงที่น้อยกว่า1กิโลเมตรนะคะหรือ 1-5 กิโลเมตรอะไรก็เลือกมานะคะ เดินทางมาโดยอะไร อาจจะจักรยานอะไรแบบนี้ค่ะสภาพแวดล้อมของบ้านเป็นแบบไหน บริเวณที่อยู่นะคะปลอดภัยไหมหรือว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเป็นชุมชนแออัดหรือว่าอยู่ในที่เปลี่ยวนะคะก็เลือกมานะคะ กรอก ทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะบุคคลที่สนิทมากที่สุด สนิทกับพ่อหรือแม่ หรือตายายงานอดิเรกนะคะว่างๆนักเรียนทำอะไรอ่านหนังสือ ฟังเพลงหรือว่าทำขนมทำอาหารเล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่ทำได้ดีอาจจะเล่นกีฬาฟุตบอลเล่นกีฬาวอลเลย์บอล ทำอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่นักเรียนรู้สึกว่าเป็นความสามารถของตนเองที่โดดเด่นนะคะ ใส่อะไรมาก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะหน้าสุดท้ายนะคะอันนี้ อยากให้ผู้ปกครอง แสดงความคิดเห็นมานะคะ ผู้ปกครองมีความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การแพร่ระบาดอย่างไรบ้างเป็นห่วงนักเรียนอย่างไร ก็พิมพ์มานะคะ ข้อที่2นะคะ ผู้ปกครองมีวิธีดูแลนักเรียนในสถานการณ์แพร่ระบาดอย่างไรบ้าง อาจจะแบบไม่ให้ไปในพื้นที่เสี่ยง สวมหน้ากากอนามัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขียนมานะคะ ต่อมาในส่วนสุดท้ายค่ะ ก็คือลงชื่อ เช่น ชื่อนฤมลไทยยิ่งอย่างนี้เนาะ คุณครูก็เขียนแค่นฤมล ต่อมาชื่อเต็มอันนี้ต้องมีคำนำหน้าชื่อนะคะ ก็จะเป็นเด็กหญิง อะไรคะ เด็กหญิงนฤมลไทยยิ่งแบบนี้ค่ะ ต่อมาส่วนที่2ก็คือลงชื่อผู้ปกครอง เช่น ผู้ปกครองชื่ออะไรดีคะ สมมุติพัชราภา ก็นางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นางพัชราภาชัยเชื้ออย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ พอกรอกข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้กดตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ แถบเล็กๆ finish เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ กด finish นะคะ ทีนี้เขาบอกว่า enter your full name นะคะ ก็คือชื่อเต็มของนักเรียนคืออะไร อย่างเมื่อสักครู่ก็คือเด็กหญิง นฤมล ไทยยิ่งแบบนี้นะคะ ที่คุณครูไม่ให้กรอกชั้น เพราะว่าคุณครูเซตในระบบเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องกรอกชั้นนะคะ จากนั้นกด send ค่ะ SEND ข้างล่าง เป็นอันเรียบร้อยค่ะนะคะ ก็กดตกลงค่ะ รบกวนทุกคนรีบดำเนินการส่งข้อมูลมาให้นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ